จังหวัดอุตรดิตถ์ ยุคก่อนแบ่งเขตการปกครองเป็นระบบจังหวัด พื้นที่แห่งนี้ถือเป็นรอยต่อของสามวัฒนธรรม คือ วัฒนธรรมล้านนาตะวันออก วัฒนธรรมล้านนาตะวันตก และวัฒนธรรมจากสุโขทัย โดยเฉพาะอำเภอลับแล หรือลับแลง จังหวัดอุตรดิตถ์ ตามประวัติศาสตร์ มีชาวไทยยวนกลุ่มหนึ่งจากเมืองเชียงแสน อพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ คนกลุ่มนี้ใช้คำเมือง และคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ และจารีตวัฒนธรรมเดิม ในแง่ของวัฒนธรรมการขับซอพื้นที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ ปัจจุบันแทบจะไม่พบเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมการขับซอในท้องถิ่น เพียงแต่ได้ยินแต่คำบอกเล่าของคนรุ่นก่อนๆว่า เคยมีวัฒนธรรมการขับซอที่อำเภอลับแล รวมทั้งพบภาพถ่ายโบราณสมัยรัชกาลที่ห้า ปัจจุบันถูกเก็บรักษาไว้ที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติ ซึ่งในภาพระบุว่าคือภาพช่างซอเมืองลับแล และพบบันทึกอีกชิ้นหนึ่งจากพระนิพนธ์ของเจ้าฟ้ากรมนิสรานุวัติวงศ์ซึ่งได้เสด็จมาเมืองลับแล เนื้อหาของบันทึกท่อนหนึ่งได้ระบุว่ามีชาวบ้านมาขับซอถวายณบริเวณม่อนจำศีล ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งถือเป็นชุมชนดั้งเดิมของชาวลับแลง ตำบลฝายหลวง จะมีประเพณีสำคัญ จัดขึ้นตรงกับวันขึ้น สิบสาม ค่ำ เดือน หก ของทุกปี คือพิธีแห่น้ำขึ้นโฮง เพื่อส่งน้ำเจ้าฟ้าห้ามกุมาร ปฐมกษัตริย์ผู้ครองเมืองลับแลง ในพิธีนี้ช่างซอจะมีบทบาทสำคัญ คือเป็นผู้ทำหน้าที่ซอเชิญวิญญาณเจ้าฟ้าห้ามกุมาร ให้มาประทับทรงย่าเท้า หรือคนทรง
จำความได้อายุสักสิบกว่าปีเนี่ยเนาะเขาจะมาซออ้อนซออัญเจิญปอฟ้าห้าม เวลาท่านอย่าลงทรงเพราะว่าบ่จะได้ได้เข้าง่ายๆ
มันนวลเป็นอาไปก็เขาก็จำยางเขาไว้อย่างนั้นเนาะ ตายเจ้าดอกไม้ไว้ ไว้ตั้งการก็ไว้ตึงใบไว้ตึงกีซ้อมดอกไม้ เออกระเลิกดอกไม้บันเด็กไม้เขาเราหรือหอม แมงปู่เพิ่งก็บินมาตอมแม่ขี้ต่างนี้นะก็บินมาล้อม น้องนึกใจมาใครได้ก็เอามาตื้อ นึกจะขอจะขอมือก็ยื้อมือเหย่แต่เนาะ
แม่ครูแก้วทิงิ้วงาม ช่างฟ้อนซอหรือช่างฟ้อนดอกเจิงซอ คนสุดท้ายแห่งเมืองลับแลง เป็นอีกคนหนึ่งที่ยืนยันและเล่าให้ฟังว่า เมืองลับแลง มีวัฒนธรรมการขับซอที่ใช้ปี่จุมสามหรือปี่จุมห้าบรรเลงประกอบการขับซอ ซึ่งไม่เพียงแต่ซอในงานพิธีแห่น้ำขึ้นหงเท่านั้น ยังนิยมขับซอในงานประเพณีต่างๆอีกด้วย ขนบการขับซอเมืองลับแลง นอกจากช่างซอชายหญิงจะผลัดเปลี่ยนซอโต้ตอบกันแล้วยังมีการฟ้อนประกอบการขับซอ ซึ่งเรียกกันในหมู่ช่างซอเมืองลับแลงว่า ฟ้อนซอ หรือฟ้อนดอกเจิงซอ เพื่อเพิ่มสีสันและอรรถรสแก่ผู้ชม โดยช่างฟ้อนหรือช่างซอจะเป็นผู้ฟ้อนในระหว่างขับซอ หรือช่วงพักซอ การฟ้อนซอจะนิยมหนีบดอกไม้ในมือ ฟ้อนแบบนั่งบนส้นเท้า
น้อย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  เขาจ้างเขาฟ้อนนี่แหละเป็นสาวอะฝนเกี่ยวกันปีอะไรบางทีก็จุ้มสามก็มีสามเล่มแต่จุ้มห้าก็มีห้าเล่มมีแต่ปีอย่างเดียวซึ่งกำลังมาตอนหลัง
บุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งก็คือแม่ครูเกี้ยวเขียวจันแสง ช่างซอคนสุดท้ายแห่งเมืองลับแลง แม่ครูเกี้ยวเป็นน้องสาวที่ถือขันครูซอ อันเดียวกับของแม่ขางกทิงิ้วงาม ช่างซอผู้เป็นพี่สาว และมีศักดิ์เป็นน้าของแม่ครูแก้วทิงิ้วงาม ปัจจุบันแม่ครูเกี้ยวอายุ เก้าสิบสี่ ปี แม่ครูเกี้ยวเล่าให้ฟังว่า การขับซอของเมืองลับแลงนั้น จะใช้ปี่จุมบรรเลงประกอบ นิยมขับซอห้าทำนอง คือ หนึ่ง ซอบทพายครู หรือบทอัญเชิญครู ช่างซอทุกคนจะต้องซอบทนี้เป็นบทแรกทุกครั้งที่ทำการแสดงซอ จะขึ้นต้นด้วยคำว่า สายเจ้า ซึ่งคำว่าสายเจ้าหมายถึงเจ้าฟ้าห้ามกุมาร ปฐมกษัตริย์เมืองลับแลง โดยซอบทนี้จะใช้ทำนองเฉพาะต่างจากทำนองอื่น
สายเจ้าเฮยตู้การ ลูกอย่าสานมือขึ้นใบ สิบนิ้วขาเพื่อเจ้า วันตีลูกอย่าไว้ถึงแม่ธรณี กระถึงพุทธนาน้ำกิน
สอง ซอทำนองลับแลง นิยมใช้ซอตามเนื้อหาการขับซอได้แก่ ซอดาด หรือซอด้นสดสด ซอเรื่อง ซอซ้อย หรือซอเกี้ยว หยอกล้อกัน และซอสามขอน ซึ่งจะมีลักษณะเป็นการซอโต้ตอบ ระหว่างช่างซอชายหนึ่งคน และช่างซอหญิงสองคน สาม ซอทำนองพระลอ ใช้ซอเรื่องพระลอเดินดง และเรื่องพระเวสสันดร สี่ ซอทำนองพม่า ใช้ซอเรื่องเจ้าสุวัตนางบัวคำ ห้า ซอขมุ ใช้ซอเรื่องทั่วไปออกแนวสนุกสนาน
อู้กันเป็นกันนั่นอย่าไป มัวน้องจะเตลีดหัวเอามากน้อยลุงใหญ่ น้องจะถมฝ่ายหลวงฮือน้ำเข้าบ้านมาผู้งามซ้อยลอย
อู้กันเป็นกันอยู่นี่ลองลองไอ้บอกกลางแล้วจ้องฮืออีน้องกลางไป ไอ้ฮักบ้านเนียมีตึงบ่เลียบ้านไต เต็มอกเต็มใจก็ในวันนี้แล้ว
จะขอสุมาองค์ธรรมพระเจ้า จะขอสุมาถึงคนแก่คนเฒ่าที่เป็นมานั่งอยู่ รอฟังขอยกตรวจไว้ตั้งบาปและกรรมเรื่องในศีลในธรรมข้าได้จำชื่อไว้ ขอให้มีแสงใสเหมือนดังไม้ไตให้ได้สองหน ต่างไปกันพิษแผดปากบ่เจ้าผู้ก็พอใจคือเท่าแก่นิ่งใจตีเตียนก็ตัวข้า ตัวน้องนี่เหยยังบ่เคยออกนามาโซก็เป็น สักกรรมเรื่องพระเวสสันดรยังมีไปยาวบ่สันฟังเตอจุมปีน้อง ไปปีกับมัว
เป็นเวลา สามสิบ กว่าปีมาแล้ว ช่างซอรุ่นสุดท้ายของเมืองลับแลง คือแม่ครูเกี้ยว เขียวจันแสง วัฒนธรรมการขับซอเมืองลับแลง ค่อยๆถูกลืมเลือนหายไป เพราะไม่มีคนสืบทอด ปัจจุบันแทบจะไม่มีใครคาดคิดด้วยซ้ำว่า เมืองลับแลงเคยมีวัฒนธรรมการขับซอประกอบปี่จุม สิ่งที่ทำได้ณตอนนี้ คงทำได้เพียงแต่สันนิษฐาน รูปแบบของทำนองซอเมืองลับแลง จากเสียงซอและฉันทลักษณ์การซอของแม่ครูเกี้ยว และแม่ครูแก้วเท่านั้น ดาบฟ้าชัยลับแลง ถือเป็นศิษย์ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้จากแม่ครูรุ่นสุดท้าย เขาได้รับสืบทอดขันครูต่อจากแม่ครูเกี้ยวเขียวจันแสง และเป็นความหวังต่อลมหายใจให้กับซอเมืองลับแลง
ตัวผมเนี่ยเป็นผู้รับข้อมูลมาพร้อมเพื่อที่จะส่งต่อให้กับผู้ที่จะเหมาะสมนะครับ ซึ่งก็หวังว่าคงจะเป็นลูกหลานของชาวลับแลนะครับที่มีจิตใจนะครับมีความสนใจในการที่จะสืบสานวัฒนธรรมการขับซอของเมืองลับแลงต่อไปครับ
จากนี้ไปคงเป็นหน้าที่ของคนลับแลง รวมถึงผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมการขับซอ ที่จะร่วมกันฟื้นฟู สืบสาน และต่อยอด ให้คุณค่าของวัฒนธรรมนี้ได้คงอยู่คู่เมืองลับแลงต่อไป
ใช้ เจ้าชูตึกดอกไม้บ้านเด็กมันกำลังหอมไก่ ดอกไม้ไหวยังเพิ่งกำหักมันก็บ่ม จังใน บ่ชุกยำอีมันจะชุกยำใด อีไว้ดอก ปานนา ก้อยถ้าพังเจ้าเจ้า จะชี้มาเนาของมันพ้นภาย จะชี้มาตายคือมันพ้นขัง ช่วยกันใช้สืบช้างเกียย่างมันจะบาย เกียเดามาปะใส่ปอยยันน้ำเดียนเก่า เข้าใจ น้องนะ